สวัสดีครับเพื่อนๆ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับหลายๆคนที่ติดตาม Facebook ส่วนตัวผมนะครับก็จะเห็นผมโพสต์เกี่ยวกับรายได้ที่ได้จากการ ขายสินค้าในแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์นะครับหลายคนก็จะสงสัยว่ารายได้มายังไงแล้วก็รายได้ที่ได้ ถอนได้จริงไหมนะครับแล้วก็เมื่อคืนนะครับตอนประมาณ5 ทุ่มนะครับ5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับผมก็ แคปหน้าจอไว้ได้ตอนที่ รายได้ผมอยู่ที่ประมาณ นี่นะฮะ เมื่อคืนรายได้สูงสุดนะครับ อยู่ที่ นี่นะฮะ50,000 กว่าบาทนะครับ ทีนี้หลายคนก็อาจสงสัยนะครับว่ารายได้ที่ได้ถอนได้จริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาถอนให้ทุกคนได้ดูครับเริ่มต้นนะครับให้เราเข้ามาที่แอปพลิเคชันธนาคารนะครับ ของผมก็จะมีเงินอยู่ตอนนี้อยู่ที่56สตางค์นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราเข้าไปที่แอป ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ คอนเซปต์ก็คือว่าในแอปช้อปปิ้งออนไลน์นี้จะมีสินค้านะครับเกี่ยวกับสุขภาพความงามและเครื่องสำอางหน้าที่ของเราก็คือเราเป็น partner ในแอปพลิเคชันนี้แล้วก็เราทำการโปรโมทให้คนมาดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มาช้อปปิ้งสินค้าเมื่อลูกค้ามาช้อปปิ้งเราก็จะได้กำไรนะครับวิธีการถอนเงินก็คือเรามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดไปที่เนี่ยบัญชีมุมล่างขวา แล้วมันจะมีคำว่า cash เห็นไหม กดตรงนี้ cash นี่คือยอดเงินที่สามารถถอนได้นะครับ 100,000 กว่าบาทเนาะเรากดไปที่ cash เสร็จแล้วให้เรากดไปที่ ตัวนี้นะครับถอนเห็นไหม ถอน มันก็จะผูกบัญชีธนาคารให้เรานะครับ ทีนี้เราก็จะใส่จำนวนเงินตรงนี้นะครับยอดเงินที่ต้องการถอนนะครับวันนี้ผมจะถอนอยู่ที่ 50,000 บาทแล้วกันนะครับ10 ร้อยพันหมื่น ถึงไหม นี่นะครับ นะฮะแล้วก็กด ตรงนี้นะครับ ถอน Rich Point นี่นะฮะ แล้วก็กดถอน Rich Point ก็รอสักครู่นะครับมาแล้วครับ744100 744100นะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ ดำเนินการสำเร็จนี่นะฮะก็จะมีสลิปออกมาให้นะครับวันที่1ธันวาคม2565เวลา 13:22 น.นะครับ นี่ก็ถอนนะครับ 50,000 บาท ก็จะหักค่าธรรมเนียม35 บาทแล้วก็หักภาษีหน้าที่จ่าย 3% นะครับ 1,500 บาทหัก DR Point 2% เพื่อไปซื้อสินค้าในครั้งถัดไป 1,000 บาท ยอดเงินที่เข้าบัญชีของเราก็คือ 47,465 บาทนะครับ นี่มาแล้วครับ 47,465 บาท ทีนี้เราก็ไปดูยอดเงินในบัญชีธนาคารของเรานะครับ กดเข้ามา แล้วก็กด refresh ครับ 47,465 บาท 56 สตางค์ แล้วเราก็สามารถไปถอนเงินที่ตู้ ATM ได้เลยครับ